จะเปลี่ยนกระถางน้อง Figs ยังไงไม่ให้โทรมนางฟ้าการ์เด้นสวัสดีค่ะ แนะนำการเปลี่ยนกระถางง่ายๆ แบบไม่ให้รากช้ำเลยนะคะ เนื่องจากกระถางที่เปลี่ยนเนี่ยไซส์ใกล้เคียงกัน แล้วก็มีจำนวนมากด้วยค่ะ จึงต้องหาวิธีให้น้องๆทำงานง่ายและเร็วที่สุดค่ะ ดูจากในคลิปได้เลยนะคะ เริ่มจากวัสดุปลูกเนี่ยใส่ที่ก้นกระถางก่อนเลยค่ะ จากนั้นให้เอากระถางเดิมที่เราจะเปลี่ยนนะคะ มาวัดดูว่าเราจะให้ความสูงแค่ไหน วัดเสร็จแล้วเอาออกวางรอไว้ก่อนนะคะ เพราะเราจะใช้กระถางอีกใบหนึ่งที่เป็นไซส์เดียวกันกับที่เราจะเปลี่ยนเลย แต่ตัวนี้จะตัดขอบด้านบนออกแล้ว ซึ่งมันจะทำงานง่ายและเร็วค่ะ พยายามกดบล็อกให้อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ใส่วัสดุปลูกให้เต็มพื้นที่เลยค่ะ กดแค่พอประมาณนะคะ ไม่ต้องแน่นมากค่ะ พอใส่เต็มแล้วเนี่ยเราก็จะเอาบล็อกออก แต่ก่อนจะเอาบล็อกออกเนี่ยให้โยกไปซ้ายขวาหน้าหลังสักนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้แน่นเกินไปค่ะ พอเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ สวยงามค่ะ เต็มทุกอณูไม่มีช่องว่างเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เอาเจ้าตัวน้อยเรามาลงกระถางใหม่ได้เลยนะคะ ทุกขั้นตอนในการเปลี่ยนกระถางนะคะ พยายามอย่าให้รากเนี่ยโดนกระทบกระเทือนมากเกินไปค่ะ เป็นสาเหตุหลักๆ เลยที่หลายคนบอกว่าเลี้ยงมาเป็นเดือน พอเปลี่ยนกระถางปุ๊บน้องก็จะเริ่มโทรมลงโทรมลง เตรียมเก็บกระเป๋ากับดาว Figs อีกแล้ว ลองเช็คขั้นตอนการทำดูนะคะ ว่าตอนที่เราเปลี่ยนเนี่ยเราทำรากเขากระทบกระเทือนมากเกินไปหรือเปล่า ถ้าเป็นกระถางที่มันไซส์ต่างกันมากเนี่ยก็ไม่น่าห่วงเท่าไหร่ค่ะ ถ้าเป็นไซส์ใกล้เคียงกันมากอย่างเช่น 5 เปลี่ยนเป็น 8 6 เปลี่ยนเป็น 8 อย่างเงี้ยก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะคะ น้อง Figs ของเรา happy มากๆค่ะ วางไว้กลางแดดไม่มีโทรมจ้า หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ